มาส่องทางด้านบ้านบริกส์กันบ้างนะคะ บ้านใหม่ค่ะ มีสมาชิกเพิ่มมากถึง 6 คนนะคะ โอ้โห ตัวเต็งตัวตึงทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าส่วนใหญ่ผู้ที่ได้รับเลือกในครั้งนี้เนี่ยเป็นเด็กหัวกะทินะคะ เป็นห้องคิงทั้งนั้นเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตะวันออกกลาง แล้วก็ประเทศล่ำซำนะคะ มีอำนาจต่อรองกับตะวันตกนะคะ แล้วก็มีน้ำมันมีพลังงานมหาศาล เริ่มจากซาอุดิอาระเบียนะคะ ก็แน่นอนค่ะ เป็นคู่ซี้เก่าของสหรัฐนะคะ แต่ว่าตอนนี้โลกเปลี่ยนแล้วค่ะ ลมเปลี่ยนทิศนะคะ หันมาตีซี้กับจีนกับรัสเซียดีกว่าค่ะ เพราะว่าซาอุเองเนี่ยต้องการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศแทนที่น้ำมันที่ในอนาคตอาจจะไม่รุ่งเรืองเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นการค้าขายกับจีนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้ซาอุบรรลุผลสำเร็จได้ทางด้านเศรษฐกิจ อิหร่านเองนะคะก็เป็นตัวตึงของสหรัฐด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่เป็นตัวตึงที่ไม่เหมือนกับซาอุดิอาระเบียนะคะ อันนี้ก็แบบว่าเก็บมาเยอะค่ะ ก็เลยตอนนี้นะคะได้เวลาแล้วล่ะค่ะที่จะเป็นเวลาของอิหร่านบ้างนะคะ อิหร่านเองก็มีพลังงานมหาศาลทีเดียวค่ะ ซาอุเองก็มีน้ำมันมากที่สุดในโลกนะคะ ส่วน UAE ก็เป็นหับที่สำคัญของการคมนาคมของโลก แล้วก็เป็นเศรษฐีของ UAE ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเล็กๆไม่ใหญ่ๆจีนทำค่ะ นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงบอกจำเป็นที่จะต้องรวมกลุ่มกันอย่างรวดเร็วนะคะ ถึงแม้จะมีเสียงคัดค้านค่ะ เพราะว่าการรวมกลุ่มนะคะยิ่งใหญ่ยิ่งมีอำนาจในการต่อรองค่ะ กับชาติตะวันตกในการที่จะขับเคลื่อนระเบียบโลกใหม่นะคะ แล้วก็ทางด้านของอียิปต์เองค่ะ อียิปต์เองนะคะ เรียกได้ว่ามีบารมี มี power สำหรับกลุ่มประเทศอาหรับ แล้วก็ตะวันออกกลางมากๆทีเดียวค่ะ ส่วนเอธิโอเปียนะคะ ก็เป็นเด็กสร้างของปูตินนั่นเองค่ะสำหรับแอฟริกานะคะ ส่วนอาร์เจนตินาค่ะ ไม่ต้องพูดถึงนะคะ อเมริกาใต้หลังบ้านของอเมริกาด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น 6 ตัวตึง 6 ตัวเต็งนี้นะคะ เข้มข้นแน่นอนค่ะสำหรับเหตุการณ์ของ BRICS นะคะในการที่จะขับเคลื่อนระเบียบโลกใหม่ค่ะ อยากเห็นหน้าตาของสกุลเงินใหม่ของโลกที่จะมาแทนที่ดอลลาร์มากเลยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างคงต้องใช้เวลาในการปั้นแป๊บหนึ่งค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ ก็ดันพี่หยวนไปก่อนละค่ะ ก็กลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่มที่จะมาเทดอลลาร์ที่กำลังมีกระแสที่กำลังจะเกิดขึ้นในเวลานี้แหละค่ะปูตินเองก็กล่าวนะคะสีจิ้นผิงเองก็กล่าวค่ะว่า BRICS เองนะคะจะไม่ซ้ำรอยประวัติศาสตร์ของชาติตะวันตกนะคะที่ความเป็นเจ้าโลกเนี่ยจะหมดไป จะมีแต่ความร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ภายใต้คำสอนของลัทธิขงจื้อของจีนเนี่ยแหละค่ะ การแบ่งปันความซื่อสัตย์คุณธรรมนะคะ จะมาแทนที่ผลประโยชน์ค่ะ ซึ่งก็ตรงกับหลักการของทางแอฟริกาด้วยเช่นเดียวกันอ๋อท่านผู้ชมคะแล้วก็หลายฝ่ายฝากถามถึงตุรกีค่ะว่าทำไมไม่ติดโผในครั้งนี้นะคะ จะเป็นเพราะว่าไปรับเงิน IMF หรือเปล่า จะเป็นเพราะว่าเป็นนาโต้แล้วก็ให้สวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์เข้าเป็นสมาชิกใหม่หรือเปล่านะคะ ตรงนี้เลยทำให้จีนกับรัสเซียไม่ปลื้ม แล้วก็ยังไม่ได้รับตุรกีเข้าเป็นสมาชิกในรอบนี้ แต่สำหรับตัวแอดเองนะคะแอดมองว่าเขาอาจจะเก็บหมากตุรกีเอาไว้ สำหรับการเป็นตัวกลางในการเจรจาสันติภาพรัสเซียยูเครนในสิ้นปีนี้ก็เป็นได้ค่ะ เพราะเอาจริงๆแล้วนะคะ ถ้าวัดหน้างานกันแล้วระหว่างเออร์โดกัน ตุรกีกับอินเดียโมดีนะคะ ก็ทางจีนกับรัสเซียน่าจะให้คะแนนของเออร์โดกันในความน่าเชื่อถือ ความสามารถที่จะเชื่อใจได้มากกว่าทางด้านของอินเดียนะคะ เพราะว่าตอนนี้จีนเองกับอินเดียเนี่ยก็แบ่งรับแบ่งสู้นะคะ อันไหนที่ยังเป็นผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยก็ยังเดินหน้าด้วยกันต่อ แต่อะไรที่มาล้ำเส้นนะคะ จีนเองก็จะไม่ยอมอินเดียด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นเรื่องของอวกาศนะคะ ล่าสุดจีนไปอวกาศได้อินเดียก็ไปได้แล้วนะคะ จีนเองก็เลยตัดบทบอกว่าอวกาศกว้างใหญ่พอที่จะให้จีนกับอินเดียอยู่ร่วมกันได้นะคะ แล้วก็เป็นบริกส์ด้วยกันนะคะ สามารถที่จะแบ่งปันเศรษฐกิจบนอวกาศได้ด้วยเช่นเดียวกันละค่ะ